สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน มาแล้วนะครับ มาแล้วกับเลขทดลองออก แต่ระวังออกจริง งวดประจำวันที่สองพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับเลขวันแรงงาน มาแล้วนะครับ กับเลขทดลองออกจากช่องช่างนุพารวย ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าเป็นเพียงเลขทดลองออกจากช่องช่างนุพารวย สำหรับงวดนี้นะครับ ออกวันที่สองพฤษภาคม จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปติดตามตัวเลขหรือว่าไปหมุนรางวัล ตัวเลขกับการทดลองออกจากทางช่องกันเลยครับ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
นั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันค่ะเพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งนะคะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะโดยเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้านะคะและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
ศูนย์หกเก้า ศูนย์หกเก้า ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก ศูนย์หกเก้า
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
สี่หกศูนย์ สี่หกศูนย์ ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สี่หกศูนย์
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะ ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
สามสี่สอง สามสี่สอง ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก สามสี่สอง
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
ห้าห้าหก ห้าห้าหก ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก ห้าห้าหก
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกและหลักที่สามนะคะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว อะไรนะ
เลขทดลองออก รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่สองพฤษภาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก เก้าแปด เก้าแปด ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่สองพฤษภาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก เก้าแปด
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลค่ะ เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสง ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
เลขทดลองออกรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สองพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก สามห้าห้าเจ็ดหนึ่งเก้า สามห้าห้าเจ็ดหนึ่งเก้า ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก สามห้าห้าเจ็ดหนึ่งเก้า